สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปและชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้อง ชม บรรยากาศธรรมชาติแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรือลากจูง ทั้งหมดสามลำนะหนึ่งสองสาม ทำไมคลิปไม่ชัดวะ นะ ว่า ลากพ่วง ใหญ่ๆยาวๆเนาะกำลังลากขึ้นมานะ ทวนทวนกับกระแสน้ำไหลอะ ดู ดู ป่าธรรมชาตินะ ที่เป็น เห็นคีบๆนะเป็นขี้ป่านะครับพี่น้อง ดูดิ ขี้ป่านะ มันเล่นน้ำ แล้วก็ทวนกับกระแสน้ำไหล ไหลลงสู่ไอ เข้าสู่จังหวัดนนท์นะ เนี่ย ดู ดูขี้ป่านะ มันขี้ป่านะ ป่าธรรมชาติ ดูเรือพ่วง เรือลากจูงลากจูงพ่วงอ่ะสี่ลำไอ้สามลำอะ ลาก ลากพ่วงยาวๆมา ดูพ่วงโอ้โหหนักมากเลยนะ ไม่รู้ว่าบรรทุกอะไรมา ใช้เรือสามลำนะ เฮ้ย เฮ้ยเรืออะไรนั่นน่ะ นี่นี่เรืออะไรน่ะพี่น้อง ไม่รู้เรืออะไรเนี่ยยืนพายอ่ะคนเดียว ผมก็ไม่รู้ว่าเรืออะไรเขาเรียกเรืออะไรนะพี่น้อง เรือพายัพเหรอ น่าจะใช่ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง เรือพายัพหรือเปล่า นอกไป ยืนพายนะ ลำเหมือนกับไอ้ ขอนไม้ลอยน้ำอ่ะ ไม่ใช่เรือ ใช้เรือสามลำลาก อืม เซิร์ฟเรือ ไอเต็ม ไอเต็ม เรียกไอติมครับ ไอติมวอ อ่า กินไอติม เรียกไอติมวออยู่ฝั่งโน้น <laughs> ไม่มาไม่เห็น ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้อง ชม ธรรมชาติแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนฝนตกรถไปรอบหนึ่งแล้วนะที่นี่ ที่นี่ฝนตกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ไม่รู้จะมารอบที่สองหรือเปล่า ขอบคุณทุกการรับชมคลิปขอบคุณที่รับชมโฆษณาไปด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ